ค่ะวันนี้ก็ ทำอาหารให้คนป่วยอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำ เขาเรียกอะไร อาหารเที่ยงก็คือ เอา โปเตเอาไม่ใช่โปเตค่ะ <laughs> ใช่โป มันบดนะคะมันบด เราทำมันบดแล้วเราก็เอามาใส่ในภาชนะนะคะ เดี๋ยววาให้ดู อันนี้ที่วาทำเสร็จแล้วนะนี่ค่ะ มันบดที่วาทำเสร็จแล้วนะคะ วาจะมาใส่ภาชนะอย่างนี้นะคะมันบดก็ง่ายๆค่ะไม่ได้ยากเลย จากนั้น ซึ่ง วาทำตัวท็อปปิ้งนะคะตัวข้างบนนะคะ วาทำอยู่นะคะเดี๋ยววาเอามาราดข้างบน อีกทีหนึ่ง และนี่ก็คือตัวที่เราจะไว้ราดข้างบนนะคะแล้วก็ ใส่ ชีสข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้ว วาก็จะตักใส่ ราดบนนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ชื่อว่าแบรนด์เนชาลีเฮดนะคะ เราจะ ใช้เป็นไส้กรอกก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้ เบคอนนะคะ อะไรไม่ใช่เบคอนนะคะเราใช้เบคอนด้วยชิงแกะเขาเรียก ภาษาไทยบางทีก็ลืมโอ้ ลืมมากค่ะ แล้ววาก็ใช้ ตัวนี้ข้างบนนะคะ เพราะว่าวาจะต้องเอาไปอบอีก แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ ง่ายๆค่ะไม่ได้ยาก เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปอบ ตอนนี้ยังไม่อบค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วไปอบ แล้วก็ใส่เบคอนข้างบนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า นี่ก็ Brennende Kjærlighet นะคะ เหลือแค่อบแล้วก็เสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ซึ่งเป็นอาหารที่ง่ายๆมาก คือไว้สำหรับคนธรรมดาก็กินได้นะคะ เด็กเด็กก็ชอบ เพราะว่ามันเป็นมันบดนะคะ แล้วก็ใส่ ถ้าจะทำให้เด็กก็ใส่แบบเป็นไส้กรอกนะคะ เด็กก็จะชอบกินแล้วจ้า Brennende Kjærlighet นะคะ เป็นอาหารง่ายๆของคนที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารเที่ยง กินได้กินแซ่บจ้า แต่ซุมเฮาบ่มักดอกเพราะว่ามันบ่เผ็ด <laughs> ว่าเอาขวดไปทิ้งเมื่อกี้นะคะ แบบโคตรทรมานเลยค่ะ เพราะว่ามันเย็นมาก เย็นจนมือไม่มีความรู้สึกแล้วค่ะ ไม่ถึง5 นาทีนะคะ-3แต่ว่ามันมีลม คือ <laughs> ว่าจะขับกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ มันลูกเห็บนะคะ เอาว่ารีบขึ้นก่อนเด้อ เพราะว่ามันจะสังงั้นอะว่ากลับบ้านก่อนค่ะ ตอนนี้ทั้งฝนทั้งลูกเห็บลงนะคะ คิดว่าสักพักถนนคงจะแย่วันตื้อๆเลยนะคะ อากาศมืดมากแล้วถนนก็ลื่นนะคะ หิมะก็กำลังตกวาก็ค่อยๆขับไปนะคะ วาขับอยู่ที่60ค่ะ 50-60 เพราะว่าตอนวาขับมาเมื่อกี้มีรถตกข้างทางด้วยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นอะไรมากเพราะเห็นเขายืน แต่ว่ารถอะลงข้างทางหมดเลย ไปชนหิมะแล้วก็ตกข้างทางนะคะ ว่าก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ขับมืดๆอย่างนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังนะคะ เพราะมันจะมีตัวกวางมูสนะคะ ชอบเดินกลางคืน ตอนนี้หิมะก็ตกโปรยๆแล้ว ตกหนักแล้วนะคะ วาต้องให้ถึงบ้านก่อน ต้องค่อยๆไปค่ะ เอา ขับใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ อุ้ย ทำไมบ้องสูงมืดจัง เออ นะคะ คือว่างง ทำไมเขาถึงไม่เปิดไฟถนนนะคะ ทำไมเขาปิดไฟถนนมืดตึ๊บเลย ไม่เข้าใจ ทำไมถึงปิดหรือว่าไฟก็ไม่น่าดับนะ เว้ย ปั๊มน้ำมันก็ดับ ไม่เข้าใจ ทำไมอ่ะ มืดตื้อๆเลยนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงปิด หรือเขาประหยัดไฟวาก็ไม่รู้นะคะ แต่เขาปิดไฟหมดเลยอะไฟข้างทาง ปีนี้แสงเหนือมาไวมากเลยค่ะ โชคดี สาวๆนำซูโชคดีมากเลยค่ะ ได้เจอทั่วท้องฟ้า